คนวันนี้นะคะมารีวิวหน้าหลังจากที่ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ของเจลินไปแล้วนะคะครบเจ็ดวันวันนี้วันที่เจ็ดนะคะสองตัวนี้ คือเพื่อนๆมาถามแล้วว่าว่าคืออะไร <laughs> คือดิฉันจะบอกว่าดิฉันก็ยังไม่รู้เลยค่ะรับสินค้ามาคือไม่มีอารมณ์ที่จะถามว่า ส่วนผสมอะไรพี่จะแพ้ไหมโน่นนี่นั่นคือกูยกมือขันอาสาว่าอยากจะเป็นคนที่ทดลองนะคะอยากจะรู้ว่าฝ้าตัวเองเนี่ยมันจะหายหรือเปล่านะคะแล้วก็ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ว่ามันยังไงแล้วนะคะคืออันนี้เจ็ดวันแล้วก็กลางคืนเนี่ยก็คือจะใช้อันนี้คือตัวเซรั่มของเขา เซรั่มของเขา มันจะมีกลิ่นแบบ หอมมาก มันจะหอม feel เหมือนแบบน้อยหน่ากำลังจะกินนะคะแต่ไม่ใช่น้อยหน่าเละนะต้องแยกแยะนะน้อยหน่าเละมันจะแบบดูไม่แพงอะแต่น้อยหน่าที่แบบหอมอ่อนๆอะแล้วเรากำลังจะกินอะคือได้กลิ่นแล้วแบบอยากไปหาซื้ออะแล้วก็ต้อง อาจจะต้องเอาไปบ่มอีกสักหนึ่งวันหรือไม่ก็ประมาณว่าแบบ คือกินแต่เนื้อไม่เหลวไม่เละเป็นเนื้อแน่นๆพันดีๆแบบนั้นอะอืม เราก็ไม่รู้ว่าในกลุ่มผู้เทสเนี่ยจะรู้สึกเหมือนเราหรือเปล่าแต่คือมันเป็นประสบการณ์เรื่องกลิ่นของเราว่าเนี่ยกลิ่นแบบเนี้ยมันคือกลิ่นน้อยหน่าที่เราชอบ สิวช่วงเย็นนี้ก็แบบยุบแล้วนะคะพรุ่งนี้ก็น่าจะแบบ แห้งลงกว่านี้นะคะ เขาบอกว่าตัวเซรั่มเนี้ยตรงบริเวณฝ้าเนี่ยก็ให้พี่หยีแบบย้ำๆไปเลย พี่หยีก็จะเวลาทาเนี่ย เช้าแล้วก็ก่อนนอนอ่ะก็คือจะทาแบบนี้ค่ะคือทาทั่วหน้ารอบหนึ่งใช่ไหมคะแล้วเราก็จะย้ำๆเพราะตรงเนี้ยมันเป็นฝ้าแบบฝ้าฮอร์โมนฝ้ายาคุมอะไรแบบอย่างเงี้ย เราก็มีความรู้สึกว่าเราใช้เวลาแบบมานานมาก ในการที่จะแบบรักษามันนะคะ ตรงนี้ต้องบอกว่าไม่เคยไปทำอะไรกับมันเลยฉีดเฉิดอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยเลเซอร์เลเซอร์อะไรอย่างเงี้ยไม่เคยมันจะเข้มๆจางๆอยู่ตลอดตามแบบเวลาที่เราใช้ทำกิจกรรมในแต่ละช่วงยิ่งช่วงไหนเดินทางบ่อยอะไรเงี้ยมันก็จะเข้มขึ้นนะคะแล้วก็จริงๆอ่ะมันมาดีขึ้นมากๆเมื่อช่วงที่แบบ ทานโจลี่นะคะต้องเริ่มแฮวอนก่อนตอนใช้ครีมแฮวอนก่อนเคยทำรีวิวเก็บไว้ตลอดเลยนะคะ ตอนนั้นใช้ครีมแฮวอนก่อนตอนนั้นเข้มกว่านี้แล้วก็แบบจางลงแล้วพอมาทานคอลลาเจนโจลี่ก็ ยิ่งแบบคือดีขึ้นแบบชัดเจนแล้วก็มาได้เรื่องแบบรูขุมขนผิวหน้าคือกลายเป็นคนที่ผิวหน้าโคตรละเอียดไปเลยถ้าเปรียบเทียบกับรูปเมื่อก่อนถ้าใครเคยเห็นนะคือเป็นคนที่รูขุมขนใหญ่มโหฬารมากแล้วเวลาแต่งหน้าลงรองพื้นอะไรเงี้ย มันจะไม่เนียนอ่ะมันดูจะดูเป็นป้ามันจะดูเห็นแบบเหมือนรูขุมขน คือมันไม่สวยอะเอางี้เออแล้วก็จะมีตัวนี้อีกตัวครีมของเขานะคะ ตัวครีมของเขาที่ให้ใช้ตอนกลางคืนด้วย กลางคืนพี่หยีก็จะแบบจัดหนักเลยอะ คือตอนนี้ต้องบอกว่าหยุดใช้ทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อที่จะแบบว่า เอ่อ คือเหมือนว่ายังไงอะ เราเป็นคนแบบให้ความร่วมมือเขาเต็มที่อะ เขาขอ สิบสี่ วันในการที่จะทด- ทดสอบทดลองสินค้าตัวเนี้ย เราก็ไม่ใช้อย่างอื่นเลยค่ะ เราแค่ทานคอลลาเจนอย่างเดียว แล้วก็ใช้ ตัวครีมแล้วก็เซรั่มที่เขาให้มานี่แหละ แต่ก็มีหลายๆคนที่ทักเพราะว่าพี่จะทำรีวิวใส่อัลบั้มเอาไว้เห็นไหม ว่า มันมีมันสิ่งที่มันชัดเจน ขอนวดก่อน สิ่งที่มันชัดเจนแล้วทุกคนเห็นพ้องต้องกันหลายคนดีกว่าไม่ใช่ทุกคนเพราะว่าบางคนเขาก็ไม่ได้คุยกับเรา คือมันมีความแบบผิวอะมันดูตึงกระชับขึ้น มันอาจจะไม่ได้มากนะคะเพราะว่าผิวเราคือมันก็แบบ สี่สิบกว่าแล้วเนาะมันก็จะแบบประมาณเนี้ยแต่มันก็จะเห็นชัดว่ามันมีความแบบเหมือนผิวอะมันดูตึงกระชับขึ้นพอทำรูปเปรียบเทียบแล้วอะแล้วก็บริเวณเนี้ยค่ะบริเวณเนี้ย คือมันจางลง เห็นไหม คือมันต้องดูรูปเปรียบเทียบค่ะเพราะว่ารูปก็ประมาณเจ็ดวันนะมันก็แบบมันก็เห็นแล้วล่ะเพราะว่าเราเราก็ลงทุกวันทุกวันแต่จะบอกว่าถ้าหลายๆคนดูรูปพี่อะบางทีอะเห็นไหมว่ามันทุกวันทุกวันบางทีมัน ช่วงต่างของแต่ละวันมันไม่ได้เยอะมากเพราะฉะนั้นบางทีเราอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงอะไรเราถึงชอบแนะนำทั้งลูกค้าแล้วก็ตัวแทนเราว่า เวลาที่คุณจะรีวิวงานผิวหรือว่าจะขายอะไรรีวิวของตัวเองอะสำคัญนะแล้วมันคือมันมันมันคุยกับเขาได้ว่าเฮ้ยหน้าฉันมันเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วเราเก็บมาตั้งแต่ สมัยเราทำงานอัลบั้มหน้าเมื่อก่อนเราล็อกเราก็ไม่กล้าให้ใครดูเวลาแบบหน้าสดแต่เดี๋ยวนี้คือแบบ คือเพื่อนบางคนจะบอกว่ากูไม่ชอบเลยหน้าสดมึงอะคือมันชอบให้เราแต่งหน้าทาปากแดงๆเหมือนสมัยทำงานอะไรเงี้ยแต่เราก็แบบมันก็ไม่ได้ไปไหนเนาะคือมันอยู่แต่บ้านอะพอถ้าแต่งหน้าเยอะกูต้องมานั่งแบบลบอีกให้มันอุดตัน รูขุมขนกูอีกเราก็เลยไม่ค่อยแต่งจริงคือถ้าไม่ไปไหนก็ไม่แต่ง เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ก็ลองดูเนี่ยอัลบั้มผู้ประสบภัยฝ้ากระของพี่หยีอะก็คืออันเนี้ยคือทำเป็นแบบรีวิวให้เจลินเขาเลยนะคะ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับคนที่มีปัญหาผิวหน้าฝ้ากระนะคะและยิ่งแบบ เอ่อสามสิบสี่สิบอัพอย่างพวกเราเนี่ย มันต้องควรดูแลให้ให้แบบ ให้สวยจริงๆอ่ะไม่เอาแค่แบบเปลือกหรือว่าทาแค่แบบจะใช้แค่แบบ ครีมอะไรก็แล้วแต่แต่คือถ้าข้างในมันไม่โอเคอ่ะ มันก็จะสวยไม่สุดสวยไม่เสร็จเออจริงๆอันนี้จากประสบการณ์ตรงนะไม่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยตอนที่เราทำงานคือเราแม่งก็แบบ คนก็ว่าเราโอเคนะแต่ ตอนนั้นเราก็ว่าเราโอเคเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เราว่าเราโอเคกว่าเพราะว่า ทุกคนเห็นหลักฐานเราอยู่แล้วเพราะเราจะมีหลักฐานตลอดว่าคือผิวหน้าเรานี่คือแบบโอเคเลยแล้วเวลาเจอตัวจริงเราก็เป็นคนที่ตรงปกนะคะไม่ใช่แบบ ในปกแบบในในโทรศัพท์อีกอย่างหนึ่งตัวจริงก็คือแบบมันไม่ได้อะไรแบบอย่างเงี้ยนะคะหน้ามันจะแบบว่าเนียนเป็นกระดาษแต่คือมีร่องรอยไงใช่ไหมเนี่ย มีร่องรอยมีฝ้ามีอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเจอตัวจริงอาจจะว่าดิฉันอาจจะลองพื้นบางเบาบ้างจากกันแดดที่เราใช้อยู่ตบแป้งอะไรอย่างเงี้ยรอยพวกนี้ก็จะไม่เห็นใช่ไหมคะแต่ก็คือเอาเป็นว่าไม่ได้เพี้ยนมากจนแบบใช่ปะวะอะไรแบบเนี้ยนะโอเค มาอัปเดตให้ดูเจ็ดวันแล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกก็สิบสี่วันสองอาทิตย์นะคะ